สวัสดีจ้า พบกับช่อง Somma Taro ส้มมะคนงาม วันนี้มาตามหาความรักนะจ๊ะ วันนี้คลิปจัดหนักจัดเต็มสำหรับความรักเน้นเฉพาะความรักความรักเน้นๆสำหรับชาวราศีธาตุลมเมถุนตุลกุม เป็นคลิปความรักประจำเดือนกันยายน 2563 ก่อนที่เราจะไปฟังกันฝากกด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอความเมตตาปราณี คนราศีธาตุลมเป็นคนใจดี ส้มมาเชื่อแบบนั้น ชาวเมถุนตุลกุมเป็นคนใจดี ต้องกดแชร์คลิปนี้ให้ส้มมะแล้วจะสมหวังนะจ๊ะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะจ๊ะ ไม่ยึดถือเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง จนกว่าเราจะได้มาเปิดไพ่ทายดวงด้วยกันนะ ช่วงนี้มีโปรโควิดนะ ดูดวงความรักเน้นๆนะ 5 คำถาม 99 บาท ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ย้ำส้มมะพยากรณ์ พิมพ์ชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดของคุณกับคนรักกับแฟนนะ แล้วส่งคำถามมาเป็นข้อๆ 1-5 เรียงลำดับมาเป็นข้อๆได้เลย 99 บาท 5 คำถามจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะจ๊ะ ทักแชท Facebook มาละกันเนาะ อยากดูอ่ะ อยากเปิดไพ่ให้อ่ะ ช่วงนี้โปรโควิด 99 ถูกมากแล้วนะ ถูกที่สุดในประเทศไทยนะ แต่ถ้าใครสนใจเปิดพื้นดวงก็ 259 บาท ราคานี้ก่อน 3 ทุ่มนะจ๊ะ ย้ำก่อน 3 ทุ่มนะคะ เพราะบางทีหลัง 3 ทุ่มไปแล้วก็ต้องใช้ชีวิตส่วนตัวเนาะ ในชีวิตประจำวัน มาเริ่มกันเลยจากชาวราศีเมถุนนะจ๊ะ ชาวราศีเมถุนความรักประจำเดือนกันยายน 2563 นะ กดแชร์ให้ด้วย กด Subscribe ให้ด้วย ไพ่ออกมาเป็น Wheel of Fortune ไพ่ออกมาเป็น7ไม้เท้า ไพ่ออกมาเป็นราชินีถือถ้วย สำหรับคนโสดผู้ชายจะได้คู่ครองที่ดี จะได้แฟน จะได้ภรรยาที่เป็นแม่ศรีเรือน สวย น่ารัก หน้าตาดี อ่อนหวาน อ่อนโยน แล้วคนคนนี้เนี่ย เป็นแม่ของลูกที่ดีในอนาคต สำหรับชาวราศีเมถุนผู้ชายที่โสดอยู่ แต่สำหรับท่านผู้หญิงที่โสดอยู่นะคะ ก็จะได้คู่ครองที่ดีเหมือนกัน แต่มันก็อย่างที่พูดอะเนาะ คุณก็ต้องเป็นแบบผู้หญิงที่แสนหวาน น่ารัก โรแมนติก สำหรับใครที่เกรี้ยวกราด อารมณ์ขึ้นลงเป็นไบโพล่าตลอดเวลา สำหรับผู้หญิงชาวราศีเมถุนนะ จะต้องแบบว่าปรับตัวนิดนึงนะ อ่อนหวานพูดจาไพเราะเพราะๆ แต่งตัวสวยๆ จิตใจดีอบอ้อมอารี ผู้ชายจะได้เอาเราไปเป็นแม่ของลูกนะคะนะ แต่โดยรวมคนที่โสดเนี่ยมีเกณฑ์จะได้คู่ครองที่ดี เพราะว่า Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตา บุญกุศลที่คุณได้ทำร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาติจะนำพาคุณทั้งสองคนให้ได้มาเจอกัน ก็ขอให้เป็นคู่บุพเพสันนิวาสนะจ๊ะต่างคนต่างดีพร้อมตามหลักพุทธศาสนาศีลเสมอกันได้มาเจอกันขอแสดงความยินดีด้วยแต่ ความรักของชาวราศีเมถุนที่โสดอยู่เนี่ยบางครั้งอะเนาะมารไม่มีบารมีไม่เกิดอาจจะมีอุปสรรคบ้างอาจจะมีมารมาผจญบ้างนะแต่ท้ายที่สุดแล้วว่าเคยได้ยินไหมเนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้นะจ๊ะขอแสดงความยินดีด้วยแต่สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะเหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จ ใจชื้นไหมเหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จหมายความว่าถ้าคุณสู้ไม่ถอยอะต่อให้คุณมีคู่แข่งกี่คนก็ตามอะแต่ด้วยคุณงามความดีของคุณอะความดีของคุณจะทำให้คุณเหนือกว่าคู่แข่งแล้วคุณจะชนะศัตรูหมู่มารต่อให้เขาจีบอยู่10คน20คนนะผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้มีคนเข้าหาเยอะมีคนจีบเยอะแต่ด้วยความใส่ใจของคุณความโรแมนติกความแสนหวานความดีของคุณคุณจะชนะใจได้ย้ำเลยนะชาวราศีเมถุนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สู้ๆลุยลุยลุยอย่ากลัวเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จจำไว้เลยนะอะไรที่มันได้มายากๆนะมันจะรู้สึกว่ามีคุณค่าถ้าคุณได้มาแล้วนะไม่ว่าเขาหรือเธอคุณก็ดูแลรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้อยู่ยั้งยืนยงแล้วกันเนอะทำดีก็ทำดีให้เสมอต้นเสมอปลายนะจ๊ะขอแสดงความยินดีกับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสำหรับชาวราศีเมถุนจ้า ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะช่วงนี้ต่างคนต่างเอาแต่ใจอ่ะทำไมขี้งอนกันจังเลยช่วงนี้อย่าเอาแต่ใจเยอะนะการเอาแต่ใจตัวเองเอาแต่พองามเพราะอะไรความรักคือการเสียสละเรื่องบางเรื่องยอมกันได้ก็ต้องยอมกันวันนี้ฉันยอมเธอแต่พรุ่งนี้เธอต้องยอมฉันครั้งนี้ฉันตามใจเธอแต่ครั้งหน้าเธอต้องตามใจฉันมันต้องอะรุ่มอร่วยซึ่งกันและกันมันถึงจะไปด้วยกันได้เข้าใจไหมแล้วอย่าไปอคติให้กันอย่าไปอยากเอาชนะกันแค่นั้นแหละคนมีคู่สำหรับชาวราศีเมถุนจบแค่นี้ไม่มีปัญหาโอเคปะ อย่าอยากเอาชนะซึ่งกันและกันแค่นั้นจบหันหน้าเข้ามาคุยกันรู้จักการลดราวาศอกด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะอ่ะ ต่อไปราศีตุล ราศีตุลได้6ถ้วยกินเด็กนะจ๊ะราศีตุลเนี่ย มันไม่ได้กินเด็กหรอก มันเป็นรักข้ามรุ่น มันเป็นรักต่างวัย อายุห่างกันหลายปี แต่จะอ่อนกว่า แต่จะเด็กกว่า ก็แล้วแต่จะพิจารณา บางคนชอบกินเด็ก บางคนชอบกินรุ่นพ่อรุ่นแม่ อันนั้นก็ว่าไป อ่ะ 6 ถ้วย 9 ถ้วยแล้ว The Judgment สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วแต่งงานแล้วก็ช่วงนี้จะมีความแบบว่าอุ้ยกระปรี้กระเป๋าอะไรยังไง ช่วงนี้ดูแฟนของคุณให้ดีนะ ดูมันดีดาผิดปกตินะ ช่วงเนี้ยนะ ไอ้พวกเจ้าชู้หลายใจได้แล้วอยากได้อีกนะ มันจะมีประเภทนี้เข้ามา ดวงผู้หญิงนะ บอกเลยระมัดระวังแฟนจะไปมีเมียน้อย มันจะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของการคบซ้อนเจ้าชู้นอกใจ ส่วนคนผู้หญิงเองก็เถอะ สวยมีเสน่ห์ดึงดูดใจจะมีคนเข้าหา ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าคุณมีผัวอยู่แล้วก็ตาม แต่ก็ยังจะอยากจีบยังจะตามตื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท้ายที่สุดมันอาจจะไม่ได้มีปัญหากันหรอกระหว่างคุณกับคนรักอะแต่มันจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณน่ะปวดหัว เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากปวดหัวก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีละกัน และ Judgment น่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่า อย่าไปสร้างเงื่อนไขอะไรกับความรัก ถ้ามันแบบว่าเล่นๆขำๆแล้วมันไม่ได้เสียหายอะไรมากมายก็อลุ่มอร่วยให้กันละกันละกัน กรรมคือผลของการกระทำ ถ้าจะลันลา ถ้าจะแหมรักสนุกตื่นเต้นอะไรยังไง แฟนจับได้ขึ้นมาแล้วโดนพิพากษาโดนเชือดขึ้นมา เดี๋ยวหาว่าส้มมะไม่เตือนนะสำหรับชาวราศีตุลที่มีคู่แล้วนะ แต่หลายๆคนที่รอคอยคนรักเก่ากลับมา ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ ก็ลองเปิดโอกาสละกันนะ ถ้าคิดว่ายังรักเขาอยู่รอคอยเขาอยู่ก็เปิดใจ แต่หลายๆคนที่คนรักเก่ากลับมา แต่สันดานเดิมนิสัยเดิมคือเจ้าชู้ไม่หาย เจ้าชู้ไม่เลิก อะไรแบบเนี้ย ถามตัวเองแล้วกันว่าจะเอาไหม ถ้าจะเอาก็เอาแล้วแต่นะ ไม่ได้ว่ากัน อะ แล้วแต่จะคิดพิจารณา แต่สำหรับชาวราศีตุลท่านใดท่านไหนที่เป็นโสด ช่วงนี้รักข้ามรุ่น รักต่างวัย อายุห่างกันหลายปี หลายๆคนจะได้พ่อม่าย หลายๆคนจะได้แม่ม่ายหรือจะได้คนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆเขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้ แต่เขาเคยแต่งงานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะแก่กว่าก็ได้ แต่มันเป็นอายุต่างกันหลายปีหรืออะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆคนเดิมๆกลับเข้ามาในชีวิต คนที่คุณเคยจีบ คนที่คุณเคยแอบชอบจะกลับเข้ามานะ สำหรับคนโสด The Judgment เนี่ย สิ่งหนึ่งเนี่ยที่จะนำพาให้เราได้มาเจอกันก็คือกรรมหรือการกระทำที่เราได้ร่วมกันสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติ คนราศีตุลน่ะเป็นคนที่มีเซนส์หรือมีลางสังหรณ์ในเรื่องของความรักอยู่แล้ว ถ้าคนไหนมาไม่ดีอ่ะคุณจะรู้ด้วยเซนส์ของตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคิดและตัดสินใจเอา ถ้าลางสังหรณ์เราบอกว่าคนคนนี้ไม่ดี ก็ลองค่อยๆใช้เวลาเรียนรู้ศึกษากันไป แต่ถ้าตัดได้ไม่ต้องแบบว่าไปต่อความยาวสาวความยืดตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยก็ได้นะ แต่โดยรวมถามว่าดีไหมก็ดีแหละ ส่วนสายฝอสายต่างชาติก็มีเฮนะ สำหรับคนโสดก็ลองเปิดใจดูแล้วกัน ย้ำว่าจะอายุห่างกันหลายปีอ่อนกว่ามากๆ หรือแก่กว่ามากๆ ก็เอาที่คุณสะดวกก็แล้วกันนะจ๊ะ ต่อไปชาวราศีกุม ชาวราศีกุมไพ่ได้1ไม้เท้ารักแรกพบนะจ๊ะสำหรับคนโสด1ไม้เท้าราชาดาบแล้วก็ Page of Wands หลายคนมีเกณฑ์เจอรักแรกพบหลายหลายคนพบรักจากการเดินทางแล้วชาวราศีกุมเนี่ยจริงๆพ่อม่ายก็มาเด่นนะต่างชาติก็มาเด่นนะแต่คนคนนี้โคตรขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงขี้เอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะแต่มันก็ดีไหมมันก็ดีแหละแหมกระชุ่มกระชวยชอบให้เขาหึงเป็นโรคจิตชาวราศีกุมนะบางคนชอบให้หึงชอบให้จิกชอบให้ตามรู้สึกว่าเอ้ยเลอค่ามากแฟนตามจิกแฟนหึงแฟนหวงอะไรแบบนี้จะเป็นในลักษณะนั้นหนึ่งไม้เท้าเกิดความรักแบบ แหมไปเดินสะดุดหัวแม่ตีนกันนะแล้วก็เฮ้ยชอบอ่ะเป็นอุบัติเหตุแห่งรักเจอแล้วก็ปิ๊งปิ๊งปิ๊งหลายคนเจอเป็นรักแรกพบหรือหลายๆคนเจอความรักแบบกุ๊กกิ๊กกะหวานชื่นแบบเด็กๆพ่อแง่แม่งอนหรือหลายๆคนจะเจอความรักจากการเดินทางขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกุมที่กำลังโสดอยู่นะจ๊ะ ส่วนคนที่ไม่ชัดเจน เนี่ยอยากจะบอกว่าอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะไอคนที่คุณไปชอบอยู่นะถ้ามันมั่นหน้ามั่นตาจะหล่อเลิศเลอจะสวยเลิศเลอแค่ไหนส้มมะแนะนำว่าเทมันไปเถอะนะเหนื่อยเปล่าเสียเวลาเปล่าคนใหม่ๆเลิศแซ่บแล้วถูกชะตาคือเจอปุ๊บเนี่ยชอบเลยเพราะฉะนั้นนะไอคนที่เราไปตามตื้อตามจีบมันมานานแล้วมันไม่เห็นค่าเราสักทีอะเชิดใส่มันไปเลยค่ะสิ่งใหม่ๆเข้ามาน่ารักนะจะเป็นความรักแบบเด็กๆอ่ะกุ๊กกิ๊กใสๆอุ้ยน่ารักอ่ะมันเหมือนแบบเป็น feel puppy love อ่ะลองเปิดใจดูแล้วกันบอกเลยอ่ะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วช่วงเนี้ยระมัดระวังความงี่เง่าความเอาแต่ใจของแฟนของคุณกับบางทีจะมีเรื่องให้จับผิด ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงหึงปุ๊บพูดจาประชดหรือมันจะมีเรื่องอะไรบางอย่างให้ประชดประชันซึ่งกันและกันหรือบางคนชาวราศีกุมช่วงเนี้ยแฟนบ้าการบ้างานไม่สนใจไม่เอาอะไรสักอย่างเกิดงอนกันเกิดขึ้นละเกิดการประชดกันไม่สนใจฉันเหรอได้ไม่สนใจผมเหรอได้อะไรเงี้ยอย่าประชดมีอะไรก็พูดจากันดีๆแหมศักดิ์ศรีมันค้ำคอเหลือเกินฟอร์มเยอะเหลือเกินนะมีอะไรต้องการอะไรชอบแบบไหนคุยกันดีๆอย่าประชดนะ กับไอ้เรื่องของความขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงอะลดลาวาศอกลงบ้างก็ได้นะ แต่ส่วนใครที่แฟนหึงเนี่ยบางทีก็ต้องคุยกันแต่ถ้าตัวคุณเป็นคนขี้หึงคุณก็ต้องปรับนะแค่นั้นแหละอย่าประชดอย่าเจ้าอารมณ์นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับชาวราศีธาตุ <coughs> ลมใช่ไหมราศีธาตุลมประจำเดือน กันยายน 2563 เสริมดวงความรักด้วยการทำบุญบริจาคโลหิตจะไปเดี่ยวๆหรือจะไปเป็นคู่ก็ได้บริจาคโลหิตบริจาคเลือดสักหน่อยหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับสงฆ์อาพาธหรือหลายๆคนที่อยากทำบุญกับ เด็กหรือทำบุญด้วยบริจาคหนังสือหรือทำเกี่ยวกับเรื่องของทุนการศึกษาเป็นแสงสว่างทางปัญญาอันนั้นก็จะทำให้ความรักราบรื่นแล้วก็ได้เจอคู่แท้นะส่วนในเรื่องของการมีลูกมีบุตรเนี่ยตอนนี้ยังไม่แนะนำนะพับโปรเจกต์กันไปก่อนทั้ง3ราศีนะวันนี้ลาไปก่อนละกันฝากกด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าอยากดูดวงก็ทักแชทมา Somma พยากรณ์วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ